อ่าตอนนี้รัฐอยู่ที่พิบูลสงครามหนึ่งนะคะ เป็นพื้นที่ที่ต้องรับน้ำค่ะเทศบาลเขาก็เอาหินคุกมากั้นไว้ตรงหน้าวัดปากน้ำเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำขยายวงกว้างออกไปที่ถนนพิบูลสงครามค่ะ ตรงนี้ก็เลยเป็นพื้นที่ที่เสียสละรับน้ำค่ะ ก็ได้เรือจากตทอตัวแทนพรรคประจำอำเภอนะคะ ก็เอาเรือจาก เพื่อนนะคะทีมของอาสากู้ภัยขอยืมมาใช้ก่อนจะได้รับส่งเด็กนะคะ นักเรียนที่เพิ่งเลิกเรียนมาตัวเล็กๆเพราะถ้าลุยน้ำทุกวันก็คงน้ำจะกัดเท้าแล้วก็คุณพี่ด้วย ก็ได้อาศัยเรือตรงนี้ก็ต้องฝากอาสาในชุมชนนี้นะคะ มาพร้อมกับสทกาลิมด้วยนะคะ ที่อยู่ในพื้นที่นี้ อ่ะก็มาช่วยกันนะคะอ่าก็ต้องอาศัยคนในชุมชนที่ช่วยกันลากเรือ
ตอนนี้เป็นช่วงเวลาโรงเรียนเลิกพอดีครับ
สวัสดีค่ะ อดทนหน่อยนะ วันสองวันนี้ค่ะ หวังว่าวันที่ สิบสี่ น้ำเหนือจะลดลงแล้วก็ตรงนี้ก็น่าจะแห้งค่ะ ตอนนี้ตอนเช้าก็ลดลงนะคะที่ถามแล้วตอนเย็นก็จะขึ้นมาแบบนี้ยังขึ้นขึ้นลงลงอยู่ แต่ก็ยังมีน้ำท่วมอยู่แบบนี้นะคะสวัสดีค่ะ อดทนหน่อยนะ
มันมาจะสองเดือน
มาให้กำลังใจค่ะ